ครับผมพรพิทักษ์สอตรงปราจีนครับ
พรพิทักษ์วันนี้เจอกับใครไอ
เด่นทุ่งทอง
เด่นทุ่งทอง เคยชกกับมวยสิงห์มาวินมาตัวไม่ใช่เหรอ
ยังไม่เคยครับ
ยังไม่เคยนะวันนี้ร้อยเท่าไหร่
ร้อยสามแปดครับ
เป็นไงเหยียบตาชั่งเมื่อเช้า
ก็พอดีครับ
พอดีนะเราซ้อมอยู่ที่ไหนรอบนี้
แสงมรกตครับ
แสงมรกตแถวๆนี้นี่กี่วันซ้อมมา
ครับ ประมาณเกือบสามอาทิตย์ครับ
เป็นไงเราเป็นมวยเข่าหรือมวยไง
เขาครับ
เด่นทุ่งทองเขามีอะไรบ้างที่เห็น
ก็มีเขามีหมัดครับ
เราน่าจะยาวกว่าเขานะนะเราสูงเท่าไหร่อะ
ครับ ประมาณร้อยแปดสิบสาม
น้ำหนักปล่อยๆเราเท่าไหร่
หกสิบเก้าครับ
ปีนี้อายุเท่าไหร่ละ
สิบแปดครับ
สามไฟหลังเราชนะหมดไหม
แพ้หนึ่งชนะสองครับ
ล่าสุดชนะใคร
ชนะพฤหัสน้อยครับ
ที่
กองทัพอากาศครับ
กองทัพอากาศวันนั้นร้อยเท่าไหร่
ร้อยสามเจ็ดครับ
ของเราก็เวทนี้นะนี่เราชกมวยมันเกินร้อยไหม
ก็ประมาณเจ็ดสิบเนี่ยครับ
เจ็ดสิบแปดสิบนะ
ครับ
อ่ะเราคนจากจังหวัด
อุบลครับ
วันนี้งัดอะไรไปสู้กับเด่นทุ่งทองวันนี้อ่ะ
ก็สู้ทุกลูกครับ
ทุกรูปแบบ
ครับ
เจ้าถิ่นนะเราถือว่าเจ้าถิ่นนะตอนนี้อ่าโอเคฝากไว้ข่าวเชียร์ในวันนี้
ครับ ครับฝากแฟนมวยช่วยเป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับ เต็มที่แน่นอนครับ
โอเคขอโชคดีน้องชาย
ครับ
สวัสดีครับผมนิ้งดองสิงห์มาวินครับ
วันนี้ทรงผมใหม่นะ
ครับ
ไอ้ทรงผมนี่นานเนี่ย
ก็ตั้งแต่ต่อยวันไฟต์ล่าสุดครับ
หลายวันนะวันนี้ร้อยเท่าไหร่อ่ะ
มาต่อยร้อยสามสิบแปดครับเขาขอมาสองปอนด์ครับ
แล้วเหยียบตาชั่งมาไงถึงไหม
ก็ขาดครับ
ขาดนะ <laughs> ซ้อมอยู่สิงห์มาวินนะนะกี่วันนะซ้อมมา
ก็ซ้อมมาเดือนกว่าๆครับ
เรื่อยๆซ้อมมาเรื่อยๆคือไม่มีรายการก็ซ้อมรอรายการนะ
ใช่ครับซ้อมมาเรื่อย ใช่ครับ
เราเป็นมวยเข่าหรือมวยฝีมือ
มวยเข่า
กับความไม่ทักนี่ไม่เคยชกกันนะ
ใช่ครับ
เห็นคลิปก็ไม่ก็มีอะไรมั้ง
ก็เห็นครับก็เขาเป็นมวยสูงยาวเข่าดีเหมือนกันครับ
เดินสูงเดินเสียบไปเรื่อยนะแก้มาอย่างดี
ใช่ครับ ใช่ครับ
เราสูงเท่าไหร่
ร้อยเจ็ดสิบห้า
น้ำหนักปล่อยๆปีนี้อายุเท่าไหร่แล้ว
ประมาณหกสิบห้าหกสิบหก ยี่สิบสองครับ
ชกมวยมาเกินร้อยไหม
ไม่เกินครับ
เจ็ดแปดสิบนี่น่าจะมีนะ
ประมาณเก้าสิบกว่าครับ
เก้าสิบกว่านะ ห้าเอ่อไฟล่าสุดเราลงชกห้ายกไหม
ต่อยวันมา
วันวันนั้นเป็นไงชกใครวันนั้น
แต่น้องเด่นพยัคฆ์เด่นเพชรที่ทองมา
แพ้เข้ามา
ชนะคะแนนครับ
ชนะเอาแล้วก็ก่อนหน้านั้นสองไฟเป็นไง
ก็แพ้พี่น้ำพองแล้วก็ชนะพี่น้ำพองมา
วันมาเลย
ไม่ครับด้านเนินสองไฟครับ
อ๋อแล้วก็อ่าวันหนึ่งหนึ่งไฟไปวันนี้ได้ประสบการณ์อะไรมั้ง
ก็ได้ประสบการณ์เยอะได้ครับ
ความเร็ว การไม่ตื่นสนงสนามอะไรคนว่ากองเชียร์มันต่างกันลิบลับกันนะ
ใช่ ต่างกันลิบลับมาก
ต่างกันมากเอาละก็สลับกันบ้างวันมั่งห้ายกมั่งวันนี้กลับมาห้ายกวางแผนได้ดีนะ
ใช่ครับ ครับ
ไม่ใช่เร่งสามยกหมดเอาคนจากจังหวัด
สงขลาครับ
อ่าคว้าคนสงขลาเชียร์นะครับ
ก็ฝากเป็นน้องชาวสงขลาครับคืนนี้ผมจะเอาใจชนะกลับบ้านให้ได้ครับขอบคุณครับ
โอเคโชคดีครับ
ครับ